แป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมผีสยองขวัญกันอีกนะครับ เป็นภาคสองแล้วครับ จะเริ่มในสามสองหนึ่ง
เริ
ศูนย์
่ม
เริ่มกันเลยครับ
ไปเข้าเกม สภาพแวดล้อมยังเหมือนเดิม ลูฟี่ตัวสูงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ตัวก็ตัวสูง
ชอบเป็ดคอยาว
ไหนวะ
โน้ต ลูฟี่เกมนี้ไม่ยาวใช่ไหมเกมนี้ไม่ยาว
โอเคไป โอ้ภาษาเลยวะเนี่ย
ภาษาอินโด
ภาษาอังกฤษแน่
ปะ อ่านไม่รู้เรื่องปะ
ไป
อ่านไม่เป็น ลูฟี่อ่านเป็นไหม
อ่านไม่เป็นอ่านไม่เป็นอ่านไม่เป็นหัวอ่านไม่เป็นห้องที่หนึ่งห้องที่สอง ใช่ไหม
เหมือนโรงพยาบาล
คุณ คุณป้าเป็นอะไรเหรอคะ
ลูฟี่ แป๊บหนึ่ง
มีคนมาตะวัน
อ๋อ
เฮ้ย
หน้าแก่มาก
มาจากบุรี อืม
อืม
ต้องคุยกับเขาดิ
อืม
yes อ๋อ หาตัวมันมีห้องต่อด้วยตะวัน
มีห้องต่อด้วยเหรอ
สามสี่เนี่ยอย่างงน่ะ
อ๋อ สามสี่
อุ้ย
ห้าหก
มันปิดประตูอะ
โอ้ห้องนี้
วันไปไหนเขาให้พาไปไหน
อืมนู่น
อุ้ยคุณ อะไรอ่ะ
อะไรอะไรลูฟี่
คุณตะวันมาห้องแรก Hi What's your name?
ถีบ ถีบ
โอเค
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
Thank you.
เขานอนตาย มีหน้ากากด้วยหน้ากากสองอันเลย
ไม่ได้ อ๋อนี่ใช่อันนี้
อะไร เกมก็แหลกจังเนาะ
มีลูกค้ามาแล้วเนี่ย
ปิดปิดให้หมดเลยประตูอะ
เชิญ อะไรอะ
อ๋อ
นอน
เออฉันหยิบอันนี้มาขวดพยาบาล ขวดขวด
ห้องนี้เปิดไว้เปิดไว้ห้องเนี้ย
ยา พารา
ห้องนี้ห้องนี้
จึ๊บ เรียบร้อย อือหือ
อืม
ยืนเขา
Thank you
Thank you
นะครับคุณคุณนาย
เดินไปเป็นนางแบบไหมเดินแบบเนี้ย
อุ้ยคุณต้า
เดินไปเดินไปแบบ เอา
เฉย
เอาหายไปเลย เปิดประตู เอาลูกค้ามาตั้งแต่ตอนไหนล่ะ
มาคุยกับเขาเลย ไม่อยากคุยกับคุณป้าไม่อยากคุยกับป้าโสภา
โอเคเดี๋ยวฉันคุย แต่ลูฟี่ก็คุยอยู่นะ
ไปดีกว่าเราห้องนี้ดีกว่า
ลองเจอผีเนาะ
ไม่เจอหรอก
ลูฟี่
เพราะเราไม่เจอหรอก
ไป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 
ตุ๊ดปิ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 ด อะไรอ่ะ
เฮ้
What's your name?
ข้อความบังมากเลย อ๋อ
โอเค
ลูฟี่ ลูฟี่ปิดประตูหน่อยฉันติด ลูฟี่ปิด
โอเคโอเค โอเค
ปิดประตูหน่อย โอเค เงียบเนาะ เงียบมากๆเลยไม่มีอะไรจะพูด เปล่าไม่มีอะไร
ได้หรอ โอ้ ติด
ติดบั๊กบ่อย
Thank you ไปไกลเลย
Thank you ไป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 
ปิด คุณลูกค้า คุณลูกค้า
ลูก ลูกค้ามาใหม่
ใช่ตะวันลูกค้ามาใหม่
ใช่
เอ ไป ไป ไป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  ไปไป
ไป ลูฟี่ลูฟี่ยืนอยู่นิ่งหน่อยยืนอยู่นิ่ง ใช่
น้องไปลุม
ลูฟี่ยืนอยู่นิ่งหน่อยแป๊บนึงยืนอยู่นิ่งหน่อย โอเค ยืน
มัวมานี่เร็ว
โอเค ต่อไป
ห้องสาม
กะว่าจะวาดหน้าสักหน่อย
หยุดตะวัน ตั้งแต่สัปดาห์ก็คือ แต่ตะวันโทรมา
หืม
มาไม่เลย เดี๋ยว
โอ้
นี่คืออะไรน่ะ
ลูกตาลูกตางั้นลูกตา
คืออะไรน่ะ หมูเลย
ลูกตาเหรอ
วันตรวจห้องนี้ไปเลย
โอเค ลูกค้าเขาลุกออกแล้วลูฟี่ เอ้า
เดียเดียเดีย
บายบาย
หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดปกตินะ มาทีวีก็
ไม่มีใครมาจ้ะ เปิดประตูให้หมดดีกว่า
วัน
ฮะ อะไร หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นอะ
เป็นเลย
ลูฟี่ลูฟี่ ลูฟี่
ว่า
เพิ่งสังเกตยังไม่ได้อัดคลิปเลย หลอกเล่นหลอกเล่นอัดคลิปอยู่ น่ะเจ็ดนาทีแล้วน่ะ ปิดไม่ปิดแล้ว แปดนาทีแล้วลูฟี่จะไปถึงไหน จังหวะดีจังหวะดี โอเคโอเค อ๋อ โอ้โห
นักคุณอาดัม
เก็บกวาดเก็บกวาด
ไป
อ่า เก็บกวาด
ขอเจ้าขนาดไหนทีนี้ มันไม่ช่วยเลย
ช่วยอยู่
ใช่ว่าช่วยอยู่ตรงมันมีทางหนีไฟด้วย เราเปิดได้ด้วย
ใครทิ้งขยะเกลื่อนกลาดแล้วเนี่ย
เดินเลย
เปิด
อืม
จะ
ดีขี้กับแมว ดีขี้กับแมว ดีขี้กับ
ลูฟี่ตอนนี้อัดคลิปมาประมาณเก้านาทีแล้ว เมื่อไหร่เกมจะจบ
ไม่จริง
อืม รถพยาบาลมา
ฮะ
น่าจะไม่ใช่รถขนศพนะ ฮ่าฮ่า
เขาใช้จบแล้วนะ ขอคืนที่สอง คืนที่สองตะวัน
คืนที่สอง ไปรับโทรศัพท์เหมือนเดิม ไม่ใช่โทรศัพท์ เป็นอะไรไม่รู้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เห็นนอกเลย
โอ้ย
อะไร
ภาคสามจะมาตอนเวลา
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
นั่นไงว่าละ
พรุ่งนี้ตอนเวลาประมาณ
หนึ่งล้าน
จุดจุดจุดไม่รู้ ลองดูก่อน รอประมาณห้าร้อยโล
คนดูบอกอยากตบหน้า
นี่แหละ วันที่เขาทำแหละ
ถูพื้น
รู้ไหนหรืออ่ะ
ไม้ม็อบ อืมถูพื้นไม่ได้ ต้องหาไม้ม็อบ ไม้ก๊อป
มันไม่ช่วยฉันเลย
อ๋อกำลังช่วยอยู่แต่แป๊บหนึ่ง หนีดีกว่า
กลับบ้านไปก่อนเลยก็ได้ฉันไม่ทำก่อน
Freddy Fazbear เดี๋ยวจะต้อนรับลูกค้าเอง
นะ เอฉัน
ลูฟี่ถูไปเรื่อยๆ
แล้ว
กบเลื่อนลาม
คอปปี้ทอน
มีคนมาลูฟี่มีคนมา เพลงบอกพุทธ
ทาน
เพลงบอกพุทธ เพลงบอกฟุต เพลง ห้า ห้าห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเค
เทเลบอกเดอะไอศครีม
ฮัลโหลลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่
ได้
คนไข้ป่วยหนัก เขาเป็นโรคหน้าซีด
รูปรูปที่สุนัข
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนนะไม่ใช่หมา
หยิบยามา
ลูฟี่
หยิบยามาสวาง
ฮะฮะ
หยิบยามัน
ระเบิด
ระเบิดเวลาอ๋อแล้วมาฉีดวัคซีน เฮเดบ็อกเดอะไอศครีม
อื มเอา
เดบ็อกเดอะไอศครีม thank you ไม่บอกรักคุณนะคะ
เสียงปิดไปเลย ลูฟี่ลูฟี่ ลูฟี่ลูฟี่
ว่าใครนะ ว่ามีอะไรมีไรมีไร
อืมคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เขาบอกฟุตไหม
เกมหมื่นดีกว่า อุ้ยมันเล่นได้แค่แป๊บเดียว
อืม ลูฟี่ลูฟี่
กระโดดติ๊ก
คุณลุงคนนี้หน้าตาคุ้นๆไหมอ่ะลูฟี่
ไม่คุ้นเลย
เหมือนเหมือนตอนที่ไปโรงแรมมาเลยอ่ะจำได้ไหม
มันไม่ไงไอ้ช็อกโกแลตดูไบไง
อืมช็อกโกแลตดูไบ อ่าช็อกโกแลต
วันนี้ ไปอยู่ตรงข้างนอกเลยเอามา อันนี้ที่ของฉัน
โอเค อืม ต้อนรับอย่างเดียวลูฟี่
เอาสปุยคนเลิศ
ลูฟี่อัดมาสิบห้านาทีแล้วนั่นน่ะ
ใช่
อืม
ที่กระโดดเต้นได้อยู่ดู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  โอ้เขาให้ตัวเดียว
กำลังหาเพลงเพลง ลูฟี่ลูฟี่
มีไร
เปล่าแค่เรียกเฉยๆโฆษณากา
เดิมเลย
โอเค
ต้องการยาเหมือนเดิมเลย
อืม
ไปคุณค่าหนูได้แล้วสยาเลยไปดิ ช็อกโกแลตเราไปเร็วๆช็อกโกแลต ใครเนี่ย ช็อกโกแลตออกไปเร็วๆดิ ดูแฟชั่นดิดูแฟชั่น
อืม เออ
ดูแฟชั่นดิ
เราจะไม่คนรับ
เริ่มเหมือนนางรำเลย
ลูฟี่คิดว่าคุ้มไหมอ่ะเอาเสือไปแลกกับ control อ่ะ
อืม
คุ้มไหมเพราะ
ไม่
ไม่อ่ะ control จะ rework แล้วนะ
อันนั้นมันเป็นเมคไม่ใช่เหรอตะวัน
ไม่รู้ อาจจะ rework
เห็นเขาบอกเป็นแฟร์เมด
อาจจะ rework ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ฉันว่าอะไรนะ ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ก็คาด
อะไรนะ
คาดหวังสักหน่อยก็ได้ว่าว่า
มัน
ว่ามันจะ rework อ่ะ
โอ้ยเลย
อืม จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ฮัลโหล น่าช่างเถอะ เดี๋ยววาดรูปเล่นไปเรื่อยๆ
อ๋อฉันลืมมาฉันปิดไมค์ ฉันปิด
ปิด
ไมค์
ปิดไมค์เหรอโอ้โหก็นึกว่าก็นึกว่าไม่พูด
ฉันก็พูดตั้งนานแล้วก็ว่าแล้วทำไมทำไมไม่แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงวะ ไม่มึงเลยดิ ใช่ไหม
วาดผลเสือได้ห่วยแตกมาก
โอ้ยเป็นไรเป็นไรอะ
อะไร
ตะวัน
อะไรอะไร
เขาชักด้วยตัวดำเลยตะวัน
โดนไฟดูดเหรอ
ตัวมาดูดิ
หรือว่าโดนผีเข้าสิง
มาดูก่อนดูมาดูก่อนไปดูก่อน
โอ้โห สภาพแบบนี้ ตึกตึก
อ้าว บ้า อ้าว
ปิด ปิดเลยเอาปิดเลย
โอ้ยนะเอง นะ
ประตู Five Nights at Freddy's อืม
วันดูแลไปก่อนเลยนะหนึ่งนะ
โอเค stop คลิปแป๊บหนึ่ง อือฮึ ลูฟี่ลูฟี่ ลูฟี่ ลูฟี่ stop คลิปก่อน โอเค เอาไว้ต่อ อี พี อ่าไม่ต่อแล้ว โอเค โอเค ลูฟี่วางสายไปแล้ว โอเค ก็ ลืมกดไลค์ โอเค แค่นี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว บ๊ายบาย โอเค ลูฟี่วางสายไปแล้ว